สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเขามีแอปใหม่ล่าสุดเลยจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เป็นแอปที่ทำง่ายมากๆนะ แค่เราเนี่ยเปิดกล่องสมบัตินะคะ ก็สามารถที่จะทำเงินได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันว่าแอปนี้เนี่ยมันทำเงินแบบไหนทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็จะต้องไปทำการติดตั้งแอปนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะทิ้งลิงก์ของแอปนี้ไว้ให้ด้วย เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เข้าแอปมานะ ภายในแอปนะคะก็จะมี กล่องสมบัตินะคะตรงกลางเลยเนี่ยก็จะมีกล่องสมบัตินะให้เรา4กล่องนะคะ เราจะต้องเปิดตรงเนี้ยนะคะ เพื่อที่จะทำการสะสมเหรียญนะคะ แล้วเหรียญเนี่ยเหรียญตรงด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะต้องเอาไปแลกเป็นเงินนะ โอเคนะคะ ก่อนอื่นเลยก็มากดที่ตรงนี้นะคะ ตรงหุ้นนะนี่นะคะ กดเข้าไปนะ ก็ทำการใส่โค้ดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเขาจะทิ้งโค้ดไว้ให้เนาะ พอเสร็จแล้วนะคะ นี่มาเปิดกล่องกัน เดี๋ยวเขาจะเปิดกล่องให้ดูนะ เขาเปิดกล่องแรกนะ แล้วก็นี่นะคะ เราจะต้องใช้สายฟ้านะคะ เพื่อที่จะเปิดกล่องนะ ใช้ครั้งละ 150 สายฟ้านะคะ จิ้มไปแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะกำลังเปิดกล่องนี่นะคะ ก็ได้มา 7,500 เหรียญนะ เราก็กดที่ข้อเรียกร้องนะคะ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมาคั่นนะคะ เราก็ดูโฆษณาให้จบ นี่นะคะ เขาก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญที่ได้เนี่ยมันก็จะมารวมอยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะคะตรงนี้นะ เนี่ยเราก็เปิดได้เรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนสายฟ้านะ ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ก็คือสายฟ้าที่ เรามีนะคะ ตอนนี้เขามีอยู่ประมาณ 1,115 สายฟ้านะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาเก็บนะ เก็บจากตรงนี้นะคะ เวลาที่เราเล่นหมดแล้วเนี่ย เราก็มา รับพลังงานจากตรงนี้ได้เลยนะคะ จะได้ ทุกๆ1ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงละ 450 สายฟ้านะคะ เนี่ยเราก็กดที่ข้อเรียกร้องนะคะกดไป นี่นะคะ เนี่ยได้เพิ่มมา 450 นี่นะคะ เนี่ยก็รออีก1ชั่วโมงนะคะ พอครบ1ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้รับเพิ่มอีก 450 สายฟ้านะ โอเคนะคะ ก็มาดูที่อันดับนะ อันดับตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ เราจะต้องเล่นนะคะ ให้ขึ้นอันดับที่3เพื่อที่จะทำการปลดล็อกการถอนเงิน เพราะว่าถ้าเรายังไม่ถึงอันดับที่3เนี่ยเขาจะไม่ปลด การถอนเงินให้นะคะ ก็คือตรง เหรียญด้านบนตรงเนี้ยเราจะไม่สามารถที่จะเข้ามาดูวิธีการถอนได้เลยนะคะ ก็จะมีการถอนเงินด้วย PayPal นะคะ แล้วก็มีเป็น Google Pay นะ PayPal เราจะต้องสะสมให้ครบ 10 ดอลลาร์ก่อนถึงจะสามารถถอนได้นะคะ และตอนนี้เนี่ยเขาก็มีอยู่ 547,500 นะคะ ก็ถ้าตีเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ 0.54 ดอลลาร์นะ ยังไม่ถึง1 ดอลลาร์เลยนะคะ ตรงนี้ ก็จะต้องเล่นอีกนะคะ ส่วน Google Pay นะ ขั้นต่ำในการถอนก็อยู่ที่ 10 ดอลลาร์นะคะ มี 25 ดอลลาร์ 50 ดอลลาร์ แล้วก็ 100 ดอลลาร์เนาะ ตรง Google Pay นะคะ เอาไว้ซื้อแอป ต่างๆนะคะ น่าจะเติมเกม ได้ด้วยนะ อันนี้เขาก็ไม่แน่ใจว่าจะเติมเกมได้หรือเปล่านะ ในส่วนของ Google Pay นะคะ ก็ถ้าใครรู้เนี่ยก็ คอมเมนต์ไว้หน่อยนะคะ ว่าไอ้ Google Pay เนี่ยมันเติมเกมได้ไหมนะคะ โอเคนะ แล้วก็ตรงเหรียญนะคะ เหรียญที่เราได้เนี่ย มันจะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามอันดับของเรานะ ยิ่งเรามีอันดับที่สูงขึ้น เราก็จะได้เหรียญที่เยอะขึ้นตามไปด้วยนะคะ ดูที่เหรียญของเราตรงนี้นะที่จะได้นะคะ เดี๋ยวพอขึ้นอันดับที่ 4 เนี่ยมันก็จะได้เพิ่มไปอีกนะ ตอนนี้เขาได้ 7,500 เหรียญนะคะ ถ้าเราเปิดกล่องสมบัติตรงเนี้ยนะคะ ได้นะ เราจะได้ไปครั้งละ 7,500 เหรียญ การตั้งค่านะนี่นะคะแต่การตั้งค่าเนี่ยก็จะมีวิธีการเล่นนะคะ มีภาษานะ แล้วก็ข้อกำหนดและเงื่อนไข มาดูที่วิธีการเล่นนะคะ นี่เขาก็จะบอกเลยว่าเหรียญเนี่ยก็ จะสามารถพบได้ในกล่องนะคะ กล่องสมบัติที่เราเปิดเนาะ แล้วก็พลังงานนะคะจำเป็นสำหรับการเปิดกล่อง อันที่3นะคะ เปิดกล่องเพื่อรับเหรียญและ level up แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ จะเป็นอันดับนะ เขาก็บอกเลยว่าอันดับขึ้นเพื่อรับเหรียญมากขึ้นนะ ยิ่งอันดับเราเยอะขึ้นเหรียญเราก็จะได้เยอะขึ้นไปด้วยเนาะ โอเคนะคะ ก็ มีประมาณนี้นะคะ วิธีการเล่นของแอปนี้นะคะ แค่เราเข้ามาเปิดกล่องสมบัตินะคะ ก็สามารถทำเงินได้แล้วนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ดอลลาร์เนาะ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 300 บาทนั่นเองนะคะ ก็ขอฝากแอปนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะ แอปนี้ก็ทำฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใดๆทั้งสิ้น สำหรับวันนี้นะคะ เขาก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ